สวัสดีครับบ่าวยาวสาวสีสวัสดีครับ มื้อนี้บ่าวยาวสิมาพาเบิ่งโละขี้มันนะครับพี่น้อง มื้อนี้บ่าวยาวได้โละขี้มันเก่าออก เพื่อที่จะได้นำขี้มันใหม่มา ขึ้นโรงเห็ดเพื่อที่จะนำไปการปลูกใหม่นะพี่น้อง ก่อนที่จะเฮาจะโละนี่เฮาต้องรื้อผ้าออกก่อนนี่พี่น้องบ่ซั้นนี่หายใจบ่ออกทั้งสองฝั่งเฮาต้องรื้อขึ้นมันเบิดนี่รื้อขึ้นแบบนี้นะครับ มัดขึ้นไว้ เพื่อที่จะได้ทำงานได้สะดวกนะครับหายใจได้สะดวกนะครับบ่ร้อนนะครับเฮ็ดงานอยู่ในร่มนะครับ โละขี้มัน บ่เฒ่า โละซอยได้บ่เฒ่าเฒ่าปานใดก็เฮ็ดพี่น้องพู้นบ่ยอมแพ้ว่าซั่นว่าแต่ลูกเขยเฮ็ดว่าซั่นเลาว่า ดีดีดอก ผู้ใดอยากได้ก็มาเอานะครับมาให้เอานี่นะครับเฮาให้ใส่ถุงนะครับเพื่อที่จะ ง่ายต่อการสะดวกขนย้ายนะครับเฮาจะเอาไปถิ่มใส่ต้นบักม่วงต้นไผ่นะครับ ได้เบิดนะครับพี่น้อง นี่บ่าวยาวก็ได้ต่อเข้าเครื่องเด้บ่าวยาวได้ใส่เครื่องอัดฉีดนี่พี่น้องมันค่อยสิสะอาดนะครับพี่น้อง หลังจากที่เราฉีดเรียบร้อยเรามาเบิ่งนะครับเป็นหยังบ่าวยาวคือสิใส่เครื่องอัดฉีดนะครับ เพื่อที่จะให้ฮากนะครับที่มันเกิดลงไปข้างล่างออกข้างล่างนี่พี่น้องนี่ ออกข้างล่างข้างเทิงนะครับฮากที่มัน ไปอยู่ข้างล่างนี่มันเหนียวคือหยังนี่พี่น้องเราต้องฉีด เพื่อที่จะให้ฮากมันหลุดออกนะครับ แล้วก็อีกอย่างว่าให้เชื้อราสะสมนะครับพี่น้อง เชื้อราสะสมนี่บ่ดีครับเฮ็ดให้เห็ดชุดต่อไปนี่เกิดบ่งาม ได้ผลผลิตบ่ ดีปานใดพี่น้อง นี่บ่ยาวได้ฉีดออกนี่ ยังบ่ยังบ่หลุดออกปานนั้นนี่พี่น้อง <laughs> ยังเหลืออยู่เล็กน้อยอยู่แต่ว่าก็สะอาดในสิ่งที่ อ่าเฮาเหลียวเห็นอ่าเฮาสามารถที่จะทำได้นะครับพี่น้อง เออ บ่าวยาวว่าก็ฉีดคักอยู่ละเอานี่ ให้เห็ดชุดต่อไปเกิดดีๆเด้อพี่น้องเด้อเอาบ่าวยาวได้พามาเบิ่งว่า ฉีดออกมันสิต้องเกิดดีเกิดงามนะครับเพื่อที่บ่ให้เชื้อราสะสมนะครับ นี่นะครับนี่เป็นโล่ง โล่งสามนะครับโล่งกลางของบ่าวยาวนะครับ อีกโล่งหนึ่งก็สิโละคือกันพี่น้อง แต่ก็ว่าท่านได้ฮอดเวลาครับ อีกจักหน่อยจังสิโละ อีก สองสาม มื้อก่อน นี่บ่าวยาวได้พามาชมบรรยากาศ โอ้ ตาเอก็ขนยงยังทั้งขนทั้งจมดอกเต <laughs> นี่นะครับนั่นอีกครับอีกโล่งหนึ่งท่านได้โละครับอืมอีกโล่งหนึ่งท่านได้คุ้ม เอา จักว่าท่านได้คุ้มจักว่าท่านได้โละดอกบ่าวยาวก็เฮ็ดบ่ทันนะครับพี่น้องผู้เดียว พอเฒ่าเราก็เฒ่าแล้วบ่อยากให้เราบืนหลายพุ่นเฒ่ามันได้เราก็บ่ยอมแพ้เด้พุ่น นี่นะครับบ่าวยาวพามาชมบรรยากาศนะครับขอบคุณทุกการรับชมเด้อครับขอบคุณทุกการติดตามนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ให้บ่าวยาวสาวสีเนี่ยเด้อครับ ช่องน้อยๆนะครับฝากดูแลฝากกดเข้ามาชมเด้อครับสวัสดีครับ